สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก่อนไปทำงานป้าเปียก็มาดูความจริงวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันจันทร์ แต่คุณลุงต้องเข้าประชุมทั้งวัน เพราะว่าตอนเย็น วันนี้ประชุมเสร็จแล้ว ตอนเย็นคุณลุงจะต้องไปเข้าอบรมอีก1 สัปดาห์นะคะ ตอนนี้กำลังเอาหญ้าออกจากต้นมะขามนะคะเนี่ย ต้นมะขามกำลังมีดอกนะคะ มันรกมาก แล้วป้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาน้ำรดยังไงนะคะ เพราะว่ามันหญ้าเต็มไปหมดเลย ถ้าเอาหญ้าออกเดี๋ยวเราจะรอดูว่าตอนที่คุณลุงเอาหญ้าออกเสร็จแล้วมันจะงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้มันดูแล้วมันไม่งามเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ดูแล้วมันก็ไม่งาม เพราะว่ามันหญ้าเยอะนะคะเนี่ยหญ้าเยอะมากๆเลย เดี๋ยวรอดูตอนที่เอาหญ้าออกเสร็จว่ามันจะงามไหม เดี๋ยวป้าจะเดินไปเอาสายน้ำมารดหน่อยนะคะ สายน้ำอยู่แค่ไหน โห ตอนนี้มะขามดอกกำลังเต็มเลยนะคะ แต่ละต้นนี้ โอ้แต่ว่ามัน
อย่าเพิ่งเอามาหดเด้อ
มันขาดน้ำนะตอนนี้ ขาดน้ำต้องเอาน้ำใส่ก่อน ไม่งั้น ดอกมะขามก็จะไม่รอดอู้วันนั้นมะขามต้นนี้นะ มันเหลือแต่กิ่ง นึกว่าตาย นึกว่าตายหมดแล้ว มาดูมาดูกัน เดี๋ยวป้าพาดูมะขามต้นนี้จากวันนั้นที่ป้าถ่ายให้ดูมันมีแต่กิ่งนึกว่าตายนะคะ อึ๊บ นี่ เวียงมาทางนี้ เห็นเลยนะคะเนี่ย มะขามที่วันนั้นเหลือแต่กิ่งนึกว่ามันจะตาย แต่ว่ามันเกิดยอดออกมาแล้วนะคะ เกิดยอดออกมา แล้วก็ดูถ้าจะมีดอกด้วย มาดูต้นที่คุณลุงกำลังทำ ต้นนี้ดอกไม่เยอะ แต่ว่าหญ้าเยอะ หญ้าเยอะ ถ้าเอาหญ้าออกแล้วก็เอาน้ำใส่รดน้ำนะคะ
ว่าดอกบ่เยอะ ต้นนี้ตัวมันดอกหลาย
มันต้นใหญ่แต่ดอกมันไม่ค่อยดก ดูหญ้า ดูหญ้าทุกท่าน โอ้โห อันนี้คือหญ้าที่คุณลุงกำลังเอาออกนะคะ เยอะยาวนะ ยาวแล้วมันก็เยอะด้วยเห็นไหมคะ ขึ้นไปบนนู่นนะคะ นู่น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  บนปลายของมะขามมีแต่หญ้าเลยนะคะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราก็ดูแลไม่ทันนะคะ เนี่ยขนาดคุณลุงตัดแล้วนะคะ สวนนี้ป้าให้ดู เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ตอนนี้คุณลุงตัดแล้วนะคะ สวนมะนาวนี้ แต่ว่ามันก็ยังมี มันยังมีหญ้าใช่ไหมคะ ที่ห้อยห้อยห้อยอยู่กับหนามมะนาวเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ไม่ใช่งานที่จะง่ายๆนะคะ ที่จะเอาออก นอกจากตัดสินใจคือไม่เอามะนาวก็ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจที่จะเอาหญ้าออกแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลย แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเท่านั้นเองนะคะ อีกทางหนึ่งเพราะว่าเรามีเวลาไม่พอสำหรับที่จะทำนะคะ งานเยอะมาก นี่แหละป้าก็มาผูกติดชีวิตอยู่กับสวน แล้วก็งาน แล้วจะไปไหนป้าก็ไม่เคยได้ไป จะไปเที่ยวไหนป้าก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวนะคะ นอกจากไปงาน ขากล้อง